Random นะคะ พระแม่ลักษมี อยากส่งสารใด ถึงคุณนะคะ ใครที่ผ่านไอ้ใครที่เข้ามาแล้วนะคะ หมอไอฝากกดหัวใจนะคะ กดติดตามให้หมอไอด้วยนะ เพื่อที่จะได้เป็นค่าครูนะคะ ทุกคน พระแม่ลักษมีนะ ทุกคนอยากสื่ออะไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน พระแม่ลักษมีนะคะ บอกว่าช่วงนี้นะคะ ถ้าคุณมีปัญหาในเรื่องของแบบว่าไม่ค่อยสงบอะค่ะ แบบไม่ค่อยสบายใจอะไรแบบเนี้ย หมอไอจะบอกนะว่าให้คุณเนี่ยนั่งสมาธินะคะ แล้วคุณจะสามารถจัดการแก้ไขปัญหาทุกสิ่งทุกอย่างได้ด้วยตัวของคุณเอง พระแม่ลักษมีนะคะ บอกว่าขอให้คุณนะคะ นั่งสมาธิหลับตา นึกถึงท่านนะคะ นึกถึงองค์พระแม่ลักษมี แล้วพระแม่ลักษมีจะประทานพรให้กับคุณนะคะ คนที่เชื่อนะคะ คุณถึงจะได้ คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ คุณเป็นลูกรักของพระแม่ลักษมีนะคะ แล้วคุณก็สามารถที่จะใช้กฎแรงดึงดูดได้ด้วยนะคะ ให้คุณคิดดีทำดีนะคะ ถึงจะสิ่งที่ดีคุณก็จะได้ เดสกับหัวนะคะ ท่านบอกว่าในอนาคตอันใกล้นี้นะคะ คุณนะคะอาจจะต้องเจอกับการเปลี่ยนแปลงนะคะ อะไรบางสิ่งบางอย่าง พระแม่ลักษมีนะคะ อยากให้คุณนะคะ โฟกัสอยู่ที่ปัจจุบันนะคะ แล้วก็สิ่งร้ายๆนะคะกำลังจะหมดไป เพราะว่าพระแม่ลักษมีนะคะกำลังปัดเป่าเรื่องราวร้ายๆให้หมดไปนะคะ เดี๋ยวดูกันนะคะว่าท่านอยากสื่ออะไรอีก ไอจุดเทียนนะทุกคน ท่านนะคะจะมามอบเงินและความสำเร็จ ใครที่กำลังประสบปัญหาเรื่องอะไรอยู่ พระแม่ลักษมีนะคะ อยากให้นึกถึงท่าน ท่องคาถาของท่านนะคะ ท่องว่า ท่องคาถาพระพิฆเนศก่อน ท่องว่า โอมศรีคเนสายนมหา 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 แล้วก็ต่อด้วย แล้วก็ต่อด้วยคาถานี้ โอมชยศรีรัศมีมาตา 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 ท่องมันตาของพระแม่ลักษมีให้ได้นะคะ วันละหนึ่งร้อยแปดจบ แล้วจะดีนะคะ ที่เป็นสร้อยของพระแม่ลักษมีนะคะ หมอไอเนี่ยศรัทธาในองค์พระแม่ลักษมีมากๆเลยนะคะ ท่านบอกว่าอยากให้คุณท่องคำว่า โอมชยศรีรัศมีมาตา โอมชยศรีรัศมีมาตา แล้วคุณจะได้แล้วคุณจะได้โชคในเรื่องของการเงินนะคะ ถ้าคุณท่อง ถ้าเป็นไปได้ ลองท่องมันตาพระแม่ลักษมีให้ได้หนึ่งร้อยแปดจบนะเจ้าค่ะ หนึ่งร้อยแปดจบนะคะ ท่องคำว่าโอมชยศรีรัศมีมาตา โอมชยศรีรัศมีมาตา ถ้าใครมีสร้อยมีจี้องค์แม่ลักษมีนะ เอามาท่องนะ โอมชยศรีรัศมีมาตา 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 หนึ่งร้อยแปดจบนะทุกคน ท่องให้ได้นะ ต่อวันหรือไม่อาทิตย์หนึ่ง อาทิตย์หนึ่งเนี่ยหาเวลาท่องให้ได้นะ หนึ่งร้อยแปดจบ ท่อง ท่องพระพิฆเนศก่อนนะ ท่องคาถาพิฆเนศว่า โอมชเออ โอมศรีคเนสายนมหา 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 ท่องให้ได้สามจบแล้วก็ต่อด้วย โอมชยศรีรัศมีมาตา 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 หนึ่งร้อยแปดจบมาทุกคน แล้วการเงินที่ติดขัดจะดีขึ้น ดวงความรักจะเปิด ใช่ไหม เดี๋ยว เนี่ย เดสมา เรื่องร้ายๆจะผ่านพ้นไป สับ เนี่ย แล้วคุณจะเจอสายเปย์ท่านบอกว่า ถ้าใครในที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ เป็นลูกรักพระแม่ลักษมี เป็นผู้หญิงเนาะ ทำงานแบบว่า entertain หรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นผู้หญิงนะทำธุรกิจกับเรื่องความสวยความงามเนาะ แล้วแบบว่าอยากได้ลูกค้า อยากให้ลูกค้ารัก ลูกค้าอุปถัมภ์ ลูกค้ารัก ลูกค้าเมตตา หรือว่าใครเป็นผู้หญิงที่แบบว่าทำงานที่ต้องใช้หน้าตาเนาะ ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ ที่ต้องใช้เสน่ห์เมตตามหานิยมท่องคาถานะคะ โอมชยศรีรัศมีมาตา สั้นๆ ร้อยแปดจบมันตาพระแม่ลักษมี ท่อง แล้วก็อารตีไฟให้ท่านนะคะ มีไฟก็อารตีไฟให้ท่านนะคะ ทุกคน อารตีไฟ แล้วขอพรจากท่าน ไม่นานคุณจะเจอ ถ้าคุณอยากได้ผู้ชายสายเปย์ คุณจะได้ คุณจะเจอผู้ชายสายเปย์ เขาจะเข้ามารักคุณดูแลคุณเป็นอย่างดี หรือถ้าคุณมีคู่รักอยู่แล้ว ท่องคาถานี้ โอมเชียสี โอมเชียศรีรัศมีมาตา ความรักจะดีขึ้น การเงินการงานจะดีขึ้นนะคะ แล้วคนรักก็จะรักใคร่เอ็นดูเมตตาในตัวคุณ อุปถัมภ์คุณช่วยเหลือคุณตามใจคุณทุกๆอย่าง ลองท่องดูนะคะ เนี่ย เดี๋ยวเขาจะเข้ามาเปย์คุณ ถ้าคุณเชื่อคุณจะได้ ถ้าคุณไม่เชื่อคุณก็ไม่ได้ ถ้าคุณเชื่อคุณก็จะได้ คุณต้องเชื่อมั่นในกฎแรงดึงดูดก่อนแล้วคุณจะได้ ท่านบอกว่าอะไรที่จบไปแล้วก็ให้มันจบไปนะ พระแม่ลักษมีเนี่ยอยากให้คุณเนี่ยกลับมารักสวยรักงามนะ ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่ก็ตาม รูปร่างหน้าตาเป็นยังไงไม่สำคัญ มีต้องแบบว่าต้องรักตัวเองดูแลตัวเองตั้งแต่หัวจรดเท้า ดูแลตัวเองให้ดีอายุเท่าไหร่ไม่สำคัญ อยู่ที่ อยู่ อยู่ที่ตัวเรานะทุกคน มันไม่เกี่ยวกับคนอื่นนะ รักตัวเองให้มากๆ สิบดาบ ท่านบอกว่าใครได้ผ่านมาเจอคลิปนี้ให้อย่าพระแม่ลักษมีมาเตือนว่า อย่าเพิ่งไว้ใจใคร คนที่กำลังทำธุรกิจกับใครคนใดคนหนึ่งหรือพระแม่ลักษมีเตือนว่าถ้าใครกำลังเริ่มทำธุรกิจอยู่ หรือว่าช่วงเนี้ยมีคนเข้ามาใกล้ชิดว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตาม พระแม่ลักษมีเตือนว่า เขาไม่จริงใจกับคุณนะระวังโดนหักหลังระวัง ช่วงเนี้ยในช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนที่คุณเปิดมาเจอคลิปเนี้ยให้ระมัดระวังเรื่องการหักหลังการถูกทรยศการถูกหักหลังจากคนใกล้ตัวคนที่เข้ามาในช่วงระยะเวลา หนึ่งถึงสาม เดือนเนี้ยคุณนับไปเลยคุณมาเจอคลิปนี้ตอนไหนคุณก็คุณก็นับไปเป็นช่วงที่คุณต้องระมัดระวังตัวเป็นพิเศษแต่ถ้าจะให้ดีนะคะ ทำบุญด้วยการปล่อยปลาดุกจำนวนเก้าตัวจะช่วยป้องกันได้เพราะว่าจะทำให้ศัตรูแพ้ภัยตัวเองนะคะแล้วก็สวดมนต์แผ่เมตตาบ่อยๆท่องบทแผ่เมตตานะคะ แล้วก็ เดี๋ยวศัตรูก็จะแพ้ภัยตัวเองไปนะคะไม่ต้องกังวลแต่ท่านเตือนให้ระมัดระวังเรื่องคนที่ไม่จริงใจที่จะเข้ามา ท่านบอกว่าให้แบบว่าอย่าไปมีปัญหากับใครอย่าทะเลาะเบาะแว้งกับใครให้ ให้แบบอยู่นิ่งๆอะค่ะถ้าเกิดอะไรขึ้นก็ตามถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้เราจำเป็นต้องนิ่งความนิ่งจะสยบทุกๆอย่างนะคะแล้วมันจะดีขึ้น ท่านบอกว่าอย่าใช้อารมณ์ในการตัดสินให้ใช้สติ ให้ใช้สติปัญญาในการแก้ไขปัญหาแล้วมันจะผ่านพ้นไปได้ทุกสิ่งทุกอย่างนะทุกคนขอสามใบปิดจบค่ะ ท่านบอกว่าอย่าวิตกกังวลมากจนเกินไปกับสิ่งที่ยังมาไม่ถึง Judgment คนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้พระแม่ลักษมีสื่อว่าถึงท่านอยากจะช่วยคุณมากแค่ไหนก็ตามในบางทีคุณมีเจ้ากรรมนายเวรอยู่เลยทำให้คุณวิตกกังวลทางที่ดีให้คุณนะคะนั่งสมาธิก่อนนอนแล้วก็นั่งสมาธิวันละห้านาทีแล้วก็อุทิศบุญกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรของคุณให้พูดว่า ถ้าใครฟังไม่ทันกดสคริปต์แล้วพูดตามนะคะไอ้เราเราก็จดเอานะพูดว่าถ้านั่งสมาธิวันละห้านาทีเสร็จแล้วพูดว่าบุญใดที่ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติมาดีแล้วตั้งแต่อดีตปัจจุบันและในอนาคตขอบุญนั้นจงสำเร็จแด่เจ้ากรรมนายเวรที่มาถึงตัวข้าพเจ้าแล้วและเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังจะมาถึงตัวข้าพเจ้าในเร็วๆนี้เมื่อเจ้ากรรมนายเวรได้รับบุญนี้แล้วขอให้บุญนี้ส่งผลให้เป็นการอโหสิกรรมต่อกันแค่นี้นะคะก่อนนอนทุกๆวัน พูดว่าเจ้ากรรมนายเวรที่มาถึงตัวข้าพเจ้าแล้วแล้วเจ้ากรรมนายเวรที่กำลังจะมาถึงตัวข้าพเจ้าในเร็วๆนี้ถ้าคุณพูดแบบนี้นะแล้วก็ส่งผลให้เป็นการอโหสิกรรมต่อกันต่อไปเจ้ากรรมนายเวรก็จะทำอะไรคุณไม่ได้เพราะว่าเขาได้รับบุญแล้วนะคะเขาก็จะไม่มารบกวนคุณมากจนเกินไปบุญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดบุญที่เจ้ากรรมนายเวรต้องการคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้คือการนั่งสมาธิค่ะเป็นบุญที่ใหญ่ที่สุดไม่ต้องไปทำสังฆทานไม่ต้องทำอะไรแค่สวดมนต์นั่งสมาธิอุทิศบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวรแล้วเรื่องทุกๆอย่างจะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี ใช่ไหมคะใช่นี่เจ้ากรรมนายเวรสื่อมาด้วยว่าใช่ สับไพ่นะทุกคนก็เห็นว่าหมอไอสับไพ่เจ้ากรรมนายเวร confirm ว่า เจ้ากรรมนายเวรสื่อมาด้วยคนที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ถ้าคุณนั่งสมาธิให้เขาทุกๆวันวันละห้านาทีแล้วอุทิศบุญกุศลให้กับเขาดวงการเงินที่ติดขัดจะดีขึ้นและพระแม่ลักษมีก็จะเข้ามาช่วยเหลือคุณได้ง่ายขึ้นพระแม่ลักษมีช่วยคุณได้แต่ว่าไม่เกินกรรมเข้าใจไหมอย่ามาโทษสิ่งศักดิ์สิทธิ์อย่ามาโทษเทพว่าทำไมบูชาแล้วไม่ดีงั้นไม่ดีอย่างนี้ห้ามโทษเดี๋ยวมันจะเข้าตัวเองห้ามโทษโทษตัวเอง ไม่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์องค์ไหนจะช่วยคุณได้ถ้าคุณไม่ช่วยตัวเองก่อน คุณต้องนั่งสมาธิสวดมนต์รักษาศีลก่อน รักษาตัวเอง และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ก็จะรักษาคุณ มันไม่ใช่ถ้าคุณนั่งถ้ามันถ้าคุณนั่งสมาธิสวดมนต์ไหว้พระใช่ไหม มันไม่ใช่แค่พระแม่ลักษมีที่จะคุ้มครองคุณ ท่านท้าวเวสสุวรรณก็จะคุ้มครอง ท่านพ่อพญายมราชปู่ฤาษีองค์เทพต่างๆ เทพเทวดาทั้งหลาย ก็จะคอยคุ้มครองตัวของคุณเพราะว่าคุณเป็นคนดี เพราะฉะนั้นแล้วว่าจงรักษาศีลให้ได้ ปฏิบัติธรรมสวดมนต์ไหว้พระให้ได้นะคะ แล้วก็หมั่นบูชาพระแม่ลักษมี เรื่องร้ายก็จะเปลี่ยนจากร้ายกลายเป็นดี เงินคุณก็จะได้สิ่งที่คุณควรจะได้เห็นไหม สับไพ่แล้วนะ พระแม่ลักษมียืนยันว่าถ้าคุณทำตามที่หมอไอบอก คุณจะได้สิ่งที่คุณต้องการอย่างแน่นอน แล้วคุณจะได้พบสายเปย์ในเร็วๆนี้ ถ้าคุณมีคู่ครองแล้วคู่ครองก็จะให้เงินคุณใช้ จะรักคุณมากขึ้น